ครับสวัสดีครับพ่อชื่อพ่อยอแซฟประธานตันเจริญ ชื่อเล่นว่าพ่อเพ้นนะครับเป็นผู้อำนวยการแผนกเยาวชนของสังฆมณฑลจันทบุรีรวมถึงนิสิตนักศึกษานะครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวไปเยาวชนโลกนะครับสิ่งที่พ่อคาดหวังก็คือ อยากที่จะไปเห็นนะครับบรรดาเยาวชนที่เขามีพลังมีความศรัทธาได้มารวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะเอาพลังเหล่านี้กลับมาพัฒนาดูแลและให้กำลังใจเด็กๆเยาวชนในสังฆมณฑลจันทบุรีต่อไปนะครับ
สวัสดีครับผมคุณพ่ออานนท์ตันชัยนะครับคุณพ่อมี่เป็นจิตตาภิบาล เยาวชนแขวงหัวไผ่นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่พ่อเองได้มีส่วนร่วมนะครับในงานเยาวชนโลกที่โปรตุเกสในครั้งนี้นะครับโดยส่วนตัวพ่อเองคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ไปเห็นเหมือนกับการได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่ไปดูเยาวชนในยุคปัจจุบันเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ เพื่อวันหนึ่งเราทำงานเกี่ยวกับเยาวชนเราจะได้เข้าใจในความเป็นเยาวชนมากยิ่งขึ้นและพ่อเองก็เชื่อว่าเยาวชนก็เห็นบทบาทที่สำคัญของพระสงฆ์เป็นส่วนหนึ่งที่เราก้าวเดินไปด้วยกันในความเป็นพระสงฆ์เยาวชนเราเชื่อว่าเป็นพลังที่จะเป็นพลังในอนาคตต่อไปในแขวงในสังฆมณฑลของเราต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับผมคุณพ่อนุพันธ์ทัศมาลีแผนกสื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานเยาวชนโลกที่ประเทศโปรตุเกสในครั้งนี้ก็คิดว่าจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ความทันสมัยที่พระศาสนจักรนั้นได้ตั้งใจมอบให้กับเยาวชนทั้งโลกเพื่อที่จะนำเยาวชนทั้งโลกนั้นก้าวไปพร้อมๆกันกับคนอื่นในพันปีที่สามนี้ตามวัตถุประสงค์ของพระสันตะปาปาแล้วก็คาดว่างานชุมนุมเยาวชนโลกครั้งนี้ก็จะเป็นที่สนใจของเยาวชนทุกคนทั่วทั้งโลก เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพี่เจสิทธิพงษ์พันธุโสพลนะครับ เป็นผู้ประสานงานเยาวชนสังฆมณฑลจันทบุรีครับ ก็โอกาสที่ได้ไปร่วมงานชุมนุมเยาวชนโลกนะครับ ที่ประเทศโปรตุเกสครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของผมนะครับ ก็คาดหวังว่าจะได้ มี แรงบันดาลใจนะครับในการทำงานเยาวชน มีแรงที่จะช่วยเหลือเยาวชน แล้วก็พัฒนาองค์กรเยาวชนของสังฆมณฑลจันทบุรีต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัชยาพุทธพิริยาค่ะ เป็นผู้ประสานงานของแผนกเยาวชนสังฆมณฑลจันทบุรีค่ะ ความคาดหวังนะคะ ก็ไปครั้งนี้ก็คิดว่าจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ จะได้เจอเยาวชนจากทั่วโลก
สวัสดีค่ะ พี่แอลนะคะ จากวัดปราจีนจากวัดอัครเทวดามีคาเอลปราจีนบุรีค่ะ ก็ได้เป็นตัวแทนของแขวงปราจีนบุรีนะคะ ได้ไปงานชุมนุมเยาวชนโลกที่โปรตุเกสนะคะ ก็คิดว่าการที่ได้โอกาสในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะนำประสบการณ์ใหม่ๆ การได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ พี่น้องเยาวชนคาทอลิกจากทั่วโลกเนี่ยนะคะจะนำมาแบ่งปันให้กับน้องๆในแขวงในสังฆมณฑลของเรานะคะ แล้วก็อยากจะนำมา สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆด้วยว่าให้น้องเนี่ยได้มีกำลังใจมีแรงบันดาลใจในการช่วยเหลืองานเยาวชนของมณฑลและของประเทศไทยต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออายนะคะ มาจากวัดพระแห่งพระเจ้าขุงค่ะ ก็การเป็นตัวแทนครั้งนี้นะคะ ที่จะไปร่วมงานเยาวชนโลกที่โปรตุเกสนะคะอายก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการออกจาก comfort zone ตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อที่จะได้นำมาพัฒนาน้องๆที่วัด น้องๆที่แขวง แล้วก็เป็นมีส่วนร่วมกับสังคมณฑลในต่อๆไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเวอร์ซัสอิสระประสาทมาจากมิสซังจันทบุรีครับ ความคาดหวังที่ได้รับก็คืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสถานจักรที่มีส่วนช่วยในการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่ได้ไปงานเยาวชนโลก มาร่วมช่วยแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆ ที่เป็นผู้นำเยาวชนรุ่นต่อๆไป และมาช่วยเหลือสถานจักรของประเทศไทยต่อไปครับ ขอบคุณ
สวัสดีครับ ผมภาคินัยชัยเจริญวุฒิครับผมเอ่อเป็นตัวแทนจากเอ่อแขวงหัวไผ่นะครับ วัดนักบุญอันตนพนมสารคามนะครับผมก็สำหรับสิ่งที่คาดหวังนะครับ ก็ที่จะได้ไปงานเยาวชนระดับโลกนะครับผมที่ประเทศโปรตุเกสก็คือคาดหวังว่าเราจะได้จาริกแสวงบุญนะครับในประเทศโปรตุเกสแล้วก็ไปเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งจะนำสิ่งที่ไปพบประสบมานะครับ ถ้าเมื่อได้ไปมาแล้วนะครับ ก็อาจจะมาแชร์ความรู้ให้กับน้องๆ หรือว่าแชร์ประสบการณ์ ให้ ทุกคนรู้นะครับว่าว่าว่าเราไปสัมผัสอะไรมาบ้างครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมมาสเตอร์อันดูอดุลวิทย์เจริญพลนะครับชื่อเล่นชื่อมาสเตอร์จอห์นนะครับเป็นมาสเตอร์เนนอ่าหลังจากจบปีสี่ก็เข้าสู่ปีอภิบาล ในปีนี้ครับผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมค่ายเยาวชนระดับโลกที่โปรตุเกสนะครับก็เป็นครั้งแรกผมที่ได้ไปต่างประเทศแถวยุโรปนะครับก็รู้สึกยังไงก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเยาวชนของมิสซังจันทบุรีและร่วมกับมิสซังต่างๆ ในประเทศไทยด้วย รู้สึกดีใจนะครับที่แบบไม่ได้มีเราคนเดียวแค่กลุ่มมิสซังจันทร์แต่มีเยาวชน แล้วก็คุณพ่อนะครับพี่ๆหน่วยงานต่างๆ ที่ดูแลเยาวชนเนี่ยร่วมกันด้วยนะครับ คาดหวังว่าจะได้รู้เกี่ยวกับ วัฒนธรรมที่นั่นของคนพื้นเมืองเนาะและพิเศษกว่านั้นก็คือบรรดาชาติต่างๆ ที่มาร่วมกับงานเยาวชนโลกด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปแสวงบุญตามวัดต่างๆนะครับ ผมก็อยากจะไปเห็นสถานที่ด้วยก็ไม่เคยไป ก็เป็นโอกาสดีนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไพศาลเครือใหญ่ สังฆมณฑลจันทบุรี ชั้นปีอภิบาล หรือว่าปีพักนะครับ ก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนเยาวชนไทยที่โปรตุเกสนะครับ ก็มีความคาดหวังก็คือเป็นการเปิดมุมมองของเยาวชน ก็ยินดีครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเยาวชนไทยได้ไปเยาวชนโลกนะครับ ผมคิดว่าในการไปครั้งเนี่ยก็เป็นการเปิดมุมมองของเยาวชนไทยด้วยนะครับ ที่จะได้ไปเห็นภาพใหม่ๆ ไปไปรวมกันอีกครั้งหนึ่งของเยาวชนทั่วโลกที่ประเทศโปรตุเกสนะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ที่ทุกคน หลายคนหลากหลายพื้นที่มารวมกันครับ ก็ในการเป็นตัวแทนครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายยศธรคายเพชรนะครับผมมาจากวัดเซนต์ปอนแปดริ้วนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมได้คาดหวังและผมดีใจนะครับที่จะได้ไปร่วมงานเยาวชนโลกที่ประเทศโปรตุเกสประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมในครั้งแรกผมก็คิดว่าอาจจะเป็นความฟลุกของผมเองนะครับแต่ว่าผมลองไปไต่ตองคิดดูดีๆแล้วคือเป็นเหมือนพระพรของพระครับที่ได้อวยพรกับผมและทำให้ผมได้รับโอกาสตรงนี้ผมจึงตอบรับเสียงเรียกของพระครับผมสิ่งที่ผมคาดหวังนะครับผมที่ผมจะกลับมาร่วมงานนะครับผมกับสังฆมณฑลจะมาปฏิบัติงานแล้วก็ช่วยงานเยาวชนในหลายๆด้านที่ผมจะสามารถช่วยงานได้ ตามกำลังของผมนะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่อยากจะมีโอกาสดีๆอย่างนี้มาเข้าวัดกันบ่อยๆผมคิดว่าสักวันครับผม ทุกๆคนก็จะได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้เหมือนกับผมครับขอบคุณครับ